ผ่านมากิโลหนึ่ง ถึงจะเริ่มลงเนิน อู้ หอบแหกเลย เดินขึ้น วิ่งไม่ได้ โอ้โห รอดรอด คุณอยู่กับหนุ่มฮะ อยู่กับซาคุนี่ ฮะ มีหลุมให้โดดข้ามด้วย แล้วก็ ต่อด้วยบันได โอ้ แม่เจ้า หมดแรงตั้งแต่โลแรก เห็นวิวข้างล่างเนี่ย แล้วก็บันไดขึ้นวัด บุญมีได้แค่เห็นนะ <laughs> ขึ้นไปไม่ได้คุณอยู่กับหนุ่ม หนุ่มจะตายแล้ว